ขอพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล จงบันดาลให้คำทำนายนี้เกิดขึ้นจริงในชีวิต กับผู้ที่เปิดมาเจอคลิปนี้ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้ง กับช่องโชคชะตาทารอตช่องดูดวงไพ่ยิปซีพลังงานบวก คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักรายเดือนของชาวราศีตุลและลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคม ประจำเดือนพฤศจิกายน และทุกคนที่บังเอิญเปิดมาเจอคลิปนี้ ถือว่าจักรวาลกำลังนำพาข้อความนี้มาให้คุณ คลิปนี้ถูกดึงดูดมาหาคุณ เพราะจักรวาลต้องการส่งสารสำคัญถึงคุณ พลังงานไพ่ภาพรวมในเดือนนี้ของชาวตุล เดือนนี้คือช่วงที่จักรวาลกำลังปรับสมดุลให้กับหัวใจคุณ ทุกสถานะความรักกำลังผ่านจุดเปลี่ยน จากความไม่ชัดเจน สู่ความเข้าใจ จากความเจ็บ สู่การให้อภัย และจากความว่างเปล่าสู่การเริ่มต้นใหม่อย่างสง่างาม พลังงานนี้สะท้อนถึงความรักที่กำลังเข้าสู่ความสมดุล ความจริงใจ และการตัดสินใจอย่างยุติธรรม หลังผ่านความไม่แน่นอน หรือเรื่องที่ต้องเรียนรู้ร่วมกันมาพอสมควร มาดูรายละเอียดแบบเจาะลึกในแต่ละช่วงของเดือนกันนะคะ พลังงานความรักช่วงต้นเดือน ความรักเริ่มต้นด้วยพลังไฟและแรงบันดาลใจใหม่ๆ มีโอกาสที่คุณหรืออีกฝ่าย อยากเริ่มต้นบางสิ่งที่จริงจังขึ้น เช่น การพูดคุยถึงอนาคต หรือกลับมาสานสัมพันธ์ที่เคยห่างหายไป พลังงานของไพ่ Ace of Wands บอกถึงแรงปรารถนาและการเริ่มต้นใหม่ ความรู้สึกเหมือนโดนจุดไฟในใจอีกครั้ง ในบางคู่ ความสัมพันธ์เริ่มมีรากฐานมากขึ้น อาจมีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจัง หรืออาจมีข่าวดีของชาวตุลในบางคู่บางคน มีพลังงานของไพ่ Six of Cups คือพลังแห่งความคิดถึงและความอบอุ่นจากอดีต ใครบางคนอาจกลับเข้ามาในชีวิต หรือความสัมพันธ์ปัจจุบันอบอวลไปด้วยความทรงจำดีๆ พลังงานช่วงกลางเดือน ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนถ่านและปลดปล่อยสิ่งเก่า เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่ๆ ที่ดีกว่าเดิมเข้ามา ไพ่ Ace of Swords อาจมีการตัดสินใจอย่างชัดเจนในความสัมพันธ์ การพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา ความจริงบางอย่างอาจถูกเปิดเผย ไพ่เดทหมายถึงการจบสิ่งที่ไม่จำเป็น เพื่อเริ่มต้นใหม่อย่างบริสุทธิ์ใจ ความรักเข้าสู่จุดเปลี่ยนสำคัญกว่า ไม่ว่าคุณจะผ่านเรื่องใดมา คุณพร้อมจะเริ่มใหม่อย่างมีไฟในหัวใจ จะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณมองเห็นความจริงของความสัมพันธ์มากขึ้น และพร้อมจะเดินต่ออย่างเข้มแข็งกว่าเดิม พลังงานช่วงปลายเดือน ช่วงปลายเดือน เรื่องราวในความสัมพันธ์จะเริ่มชัดเจนและคลี่คลาย มีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อาจมีข่าวหรือการพูดคุยสำคัญเกิดขึ้น Eight of Wands พลังแห่งความก้าวหน้า บางคนจะมีข่าวดี เช่น การพบกัน การกลับมาคืนดี หรือการสื่อสารที่ราบรื่น Three of Swords แม้จะมีร่องรอยของความเจ็บปวด หรือเรื่องในใจที่ต้องเยียวยา แต่คุณกำลังเรียนรู้ที่จะให้อภัยตัวเอง และเปิดใจอีกครั้ง มีพลังงานการเริ่มต้นความรักใหม่ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ และโอกาสแห่งการฟื้นคืนหัวใจของคุณ ต่อไปนี้จะเป็นการอ่านไพ่แบบเจาะลึกแยกความหมายแต่ละสถานะกันนะคะ คนโสดชาวตุล มีพลังงานของความรักครั้งใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างชัดเจนมาก ไพ่ Ace of Wands บ่งบอกถึงการเริ่มต้นความรู้สึกใหม่ ความสนใจใหม่ๆ หรือมีแรงดึงดูดกับใครบางคน เป็นคนที่เข้ามาเร็ว มีเสน่ห์ทำให้คุณตื่นเต้น หัวใจเต้นแรง จะเริ่มมีการติดต่อสื่อสารที่ดี การพูดคุยผ่านโซเชียล การนัดพบหรือโอกาสใหม่ๆ ทางความรัก ไพ่ Ace of Cups คือการเปิดหัวใจอย่างเต็มที่ ความรักที่สดใสและจริงใจ จะเข้ามาทักทายคนโสดชาวราศีตุลแน่นอนในเดือนนี้ค่ะ สถานะคนมีคู่ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่คู่ของคุณจะปรับสมดุลและฟื้นคืนความเข้าใจ หากก่อนหน้านี้มีความเงียบ ความไม่เข้าใจกัน หรือการถอยห่าง ไพ่ Ace of Swords กับ Justice บอกคุณว่า หลังจากนี้ทั้งคู่จะพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมา แก้ไขความเข้าใจผิดด้วยเหตุผล ไพ่ Death ไม่ได้หมายถึงการจบเสมอไป แต่คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบความสัมพันธ์ จากสิ่งที่ไม่มั่นคง สู่รูปแบบที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ ไพ่ Four of Wands บอกถึงความสัมพันธ์นี้ว่ายังมีพื้นฐานมั่นคง ความรักมีเสถียรภาพ แม้จะผ่านความผันผวนอยู่ ในบางคู่ยังมีพลังงานของการเริ่มต้นใหม่ในความสัมพันธ์เดิม การกลับมาคืนดีกัน ความรู้สึกที่กลับมาสดใส อ่อนโยน และเต็มไปด้วยความเข้าใจมากกว่าเดิมค่ะ คนมีคนคุย หรือความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้ มีพลังแห่งการเร่งจังหวะ และการเปิดเผยความรู้สึก มีการจับตาดูอีกฝ่าย ทั้งคุณและเขาอาจยังไม่กล้าเปิดเผยใจเต็มที่ หากมีความไม่ชัดเจน หรือความกังวลใจ ไพ่ Three of Swords ชี้ว่ามีเรื่องในใจบางอย่างที่ต้องพูดกันตรงๆ เพื่อให้เข้าใจ ใครที่รอคำตอบจากอีกฝ่าย จะได้รับความชัดเจนมากขึ้นค่ะ คนที่เลิกรากันไป หรืออยู่ในช่วงห่างกัน มีการย้อนกลับมาทบทวนความทรงจำเก่า และเรื่องราวความรักที่ผ่านมา ไพ่ Six of Cups สะท้อนถึงความคิดถึง คนเก่าที่อาจกลับเข้ามาในความคิด หรือบางที คนคนนั้นอาจติดต่อคุณมาอีกครั้ง ไพ่ Five of Cups หมายถึงการที่ยังมีความเสียใจ หรือการมองย้อนอดีตที่ยังไม่จางหาย แต่คุณเริ่มมองเห็นด้านบวกของสิ่งที่จบไป ไพ่เดทคือการปิดฉากบางช่วงของอดีต และพร้อมจะเริ่มใหม่ในแบบที่เติบโตขึ้น ไพ่ Knight of Swords บ่งบอกว่าอีกฝ่ายอาจมีการติดต่อกลับมาอย่างรวดเร็ว หรือคุณจะได้ยินข่าวบางอย่างเกี่ยวกับเขา มีสัญญาณการเยียวยาหัวใจ และการเริ่มต้นใหม่ ทั้งในรูปแบบการกลับมาคืนดีกับคนรักเก่า หรือการเปิดหัวใจให้รักครั้งใหม่ หากยังรักกันอยู่ ยังมีโอกาสพูดคุย หรือคืนดีได้ หรือหากตัดสินใจ move on คุณจะก้าวต่อไปอย่างสง่างามค่ะ คนที่เข้ามาในเดือนนี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า ครั้งนี้ต่างจากที่ผ่านมาอย่างแน่นอนค่ะ ไพ่สรุปเดือนนี้ Justice ไพ่ใบนี้คือการคืนสมดุลและความยุติธรรมทางหัวใจ คุณและอีกฝ่ายจะได้บทสรุปที่เท่าเทียมกัน ไม่ว่าความสัมพันธ์จะเดินหน้าต่อหรือต้องจบลง มันจะเป็นไปด้วยความจริงใจ ความเข้าใจ และความเคารพซึ่งกันและกันค่ะ
ไพ่นางฟ้าออราเคิลหรือเสียงกระซิบจากจักรวาล อยากแนะนำอะไรในความมีความสัมพันธ์ของชาวราศีกันในเดือนนี้ค่ะ True Love. This is the romance of a lifetime. นี่คือความรักที่โรแมนติกที่สุดในชีวิตของคุณ ความรักครั้งนี้คือ รักแท้ที่มอบแรงบันดาลใจให้ทั้งคู่ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณรู้สึกได้ถึงความผูกพันลึกซึ้ง และมีพลังแห่งโชคชะตานำพามาพบกัน Make the effort. Great love is worth taking the steps you're guided to take. ความรักที่ยิ่งใหญ่คุ้มค่ากับการลงมือทำตามก้าวที่หัวใจคุณถูกชี้นำให้เดินไป หากคุณยังรู้สึกผูกพันกับใครบางคน ไพ่บอกให้กล้าที่จะลงมือ ไม่ว่าจะเป็นการทัก การพูด หรือการแสดงออก ความรักนี้ต้องการการขยับเพื่อเปิดประตูหัวใจอีกครั้ง ความพยายามของคุณจะไม่สูญเปล่า Forgiving and learning. As you release and heal the past, you experience more love in your present moments. เมื่อคุณปล่อยวางและเยียวยาอดีต คุณจะได้สัมผัสความรักมากขึ้นในช่วงเวลาปัจจุบัน เดือนนี้คือช่วงเวลาของการให้อภัย ทั้งตัวเองและอีกฝ่าย เมื่อคุณยอมปล่อยความเศร้าออกไป พลังแห่งความรักใหม่จะไหลกลับมาเร็วมาก ทั้งโอกาสในการคืนดี หรือการเปิดรับความสุขรูปแบบใหม่ Let your friends help you. Ask for and accept support from others. ขอความช่วยเหลือและยอมรับการสนับสนุนจากคนอื่น ๆ ไพ่ใบนี้สื่อถึงการไม่ปิดกั้นตัวเอง ให้เพื่อนหรือคนรอบตัวช่วยชี้มุมมองใหม่ ๆ เพราะความรักไม่ได้เกิดขึ้นแค่ระหว่างสองคนเสมอไป แต่ยังงอกงามได้จากการได้รับพลังสนับสนุนจากผู้ที่หวังดี พลังของไพ่ชุดนี้บอกว่า ความรักที่คุณมีอยู่ตอนนี้ เป็นของจริงและมีค่าที่สุดในชีวิต จงกล้าที่จะเปิดใจและลงมือทำแม้เพียงก้าวเล็กๆ ก็สำคัญ ให้อภัยอดีต เพื่อปลดล็อกพลังรักในปัจจุบัน และเมื่อคุณรู้สึกเหนื่อยหรือไม่แน่ใจ ขอความช่วยเหลือจากคนรอบตัว เพราะจักรวาลจะส่งคนที่เหมาะสมมาเป็นแสงนำทางให้คุณเสมอ
หากคุณชอบการอ่านไพ่และพลังงานในคลิปนี้ พิมพ์คอมเมนต์น้อมรับคำทำนาย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามช่องเพื่อรับพลังงานดีๆ ต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ